ตอนนี้ก็เขามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ครับผม เกษตรแฟร์อยู่ทุ่งศรีเมืองครับ เที่ยวข้างในด้วยกันครับ ด้านในก็จะเต็มไปด้วยอาหารการกินครับผม ข้าวหม้อแกงไข่ อาหารหลากหลายชนิดครับผม เพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าที่ หลากหลายให้เลือกครับผม เดี๋ยวก็ไปศูนย์อาหารนำกันครับ มีอาหารหลากหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่ม น้ำมะพร้าวน้ำลำไย หลากหลาย นี่ก็จะเป็นเกาลัดครับผม ร้านเกาลัด แม่ค้ายิ้มดีครับ เดี๋ยวมาอุดหนุนก็ได้ครับแถวเกษตรแฟร์ครับ นี่ก็เป็นขนมปังครับ ร้านขนมปัง อันนี้ก็เป็นผลไม้เอียง ลูกชกลอยแก้ว นี่ครับลูกชก โอ้นี่จะเป็นลูกชกครับผม นี่จะเป็นหน่วยของมัน ทางภาคใดครับนี่ภาคใต้ภาคใต้ โอ้ที่อยู่ภาคใต้ครับผม นี่เป็นลูกชก ครับทำก็รู้จักกับผลไม้ภาคใต้ครับ ลูกชกลอยแก้วเป็นผลข้างในของมันครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ทางอื่นครับ นี่ก็จะเป็นอาหารการกินครับ มีเกาลัดครับ ครับผม ขอชิมหน่อยนะครับ เอาแม่ค้าสวยๆครับ
ลูกชิ้นหมู
เป็นลูกชิ้นครับผม
ลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%ชิมฟรีครับ
อาหารหลากหลายชนิดครับผม มาเที่ยวได้เลยนะครับมื้อนี้ เป็นมื้อสุดท้ายป่ะครับ อ๋อเป็นมื้อสุดท้ายครับผม วันสุดท้าย เริ่มมาแต่มื้อใดครับ วัน
งาน
ครับผม
งานเริ่มตั้งแต่วันที่30
โอ้30
แม่ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
โอ้มื้อสุดท้ายโอ้มามื้อสุดท้ายตัวนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่30ครับ30 สิงหา ฮอดวันที่8กันยาครับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับผม สวัสดีครับ